ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงพาราลิมปิกเกมนะครับทำให้เราได้เห็นศักยภาพของคนพิการเขาไม่ได้มีความสามารถเฉพาะเรื่องของกีฬาละฮะเรื่องของอาชีพก็ไม่ได้น้อยไปกว่านะครับคุณพลอยธิดาครับ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วมนุษย์มีศักยภาพมากกว่าที่คิดนะคะ อย่างในผู้พิการเองค่ะ ถ้าได้รับโอกาสที่เท่าเทียม แล้วก็มีการส่งเสริมให้ประกอบอาชีพที่เหมาะสมนะคะ พวกเขาสามารถเลี้ยงปากท้องได้เช่นเดียวกัน อย่างวันนี้มีการปักหมุดเข้ามาใน C-SITE ด้วยนะคะ เป็นอาชีพเกษตรกร เดี๋ยวไปติดตามกันต่อใน C-SITE Focus นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับพลอยธิดาเกตแก้วใน C-SITE Focus พิกัดข่าวนะคะ เริ่มต้นเช้าวันนี้ค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นไปนะคะชวนคุณผู้ชมติดตามการส่งเสริมอาชีพในกลุ่มคนพิการค่ะ ให้สามารถมีรายได้จากการเกษตรจากการทำการเกษตรนะคะ อย่างหมุดนี้ค่ะ คุณวิทย์เครือข่ายสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษนะคะ รายงานถึงการลงพื้นที่สนับสนุนปุ๋ยอินทรีย์ให้กับกลุ่มพัฒนาอาชีพคนพิการตำบลกุดสลาจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้คนพิการในชุมชนนะคะสามารถทำการเกษตรเลี้ยงชีพได้ตามที่สนใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไก่ปลูกฟ้าทลายโจรที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ขณะนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะทางกลุ่มปลูกฟ้าทลายโจรเพื่อเอาไว้ ใช้ในการเสริมภูมิและป้องกันโรคในไก่และเป็ดพื้นบ้านที่เลี้ยงเอาไว้เท่านั้นนะคะ แต่พอเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี้กลายเป็นสมุนไพรยอดฮิตสามารถขายได้นะคะ พวกเขาจึงยกระดับเพิ่มปริมาณเพาะพันธุ์ต้นกล้าเอาไว้ขาย และแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนค่ะ นอกจากนี้ทางกลุ่มพัฒนาอาชีพคนพิการ ยังเปิดให้ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาเรียนรู้งานด้านเกษตร และการพัฒนาอาชีพได้อีกด้วยนะคะ ถือเป็นการสร้างอาชีพส่งเสริมให้กลุ่มคนพิการมีรายได้ที่เพียงพอนะคะ สามารถเลี้ยงชีพได้โดยเฉพาะในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ค่ะ และแน่นอนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ อีกภาพหนึ่งที่เห็นกันบ่อยๆ นั่นก็คือการปันน้ำใจนะคะ อย่างพิกัดนี้ค่ะเป็นภารกิจส่งต่อความช่วยเหลือและความห่วงใยถึงผู้ที่ต้องกักตัวในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของทีมพระและญาติโยมในจังหวัดลำพูนค่ะโดยมีศูนย์หริภุญชัยอโลคยา และวัดในชุมชนเป็นศูนย์กลางนะคะ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของ โคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด สิบเก้า ในช่วงของเดือนสิงหาคม ได้เกิดคลัสเตอร์หลายคลัสเตอร์ในจังหวัดลำพูนเกิดขึ้น ทางศูนย์ประสานงานหริภุญชัยโลคยาก็ได้ทำหน้าที่ในการเป็นศูนย์ประสานงานให้ ในการแจกเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากคลัสเตอร์ตั้งแต่อำเภอบ้านโฮ่งอำเภอลี้และอำเภอเวียงหนองล่องและจนมาถึงในคลัสเตอร์ของโรงงานแพนโดล่าในสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์จังหวัดลำพูนเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
ศูนย์หริภุญชัยอโรคยาเป็นความร่วมมือของทีมพระคีลานุปัฏฐากจังหวัดลำพูนค่ะและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอย่างจุดนี้คือวัดหนองปลาขอตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะคะเป็นจุดรวบรวมความช่วยเหลือส่งต่อไปยังผู้ที่เดือดร้อนโดยเฉพาะคลัสเตอร์โรงงานในนิคมอุตสาหกรรมค่ะซึ่งตั้งอยู่ในหมู่บ้านที่ติดกับวัดหนองปลาขอเนี่ยนะคะทำให้คนในชุมชนนี้และชุมชนใกล้เคียงบางส่วนรวมไปจนถึงแรงงานที่กระจายอยู่ตามหอพักต่างๆค่ะต้องกักตัว จึงเกิดการรวบรวมความช่วยเหลือส่งต่อไปยังชาวบ้านและแรงงานที่ต้องกักตัวในช่วงนี้นะคะถือเป็นการดูแลกันและส่งต่อน้ำใจของคนในพื้นที่ค่ะ
เมื่อท่านอยู่บ้านแล้วนะครับคนที่อยู่รอบๆชุมชน ก็แบ่งปันน้ำใจนี้ให้ท่านได้มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้กับคนในชุมชนต่อไปเพื่อให้สถานการณ์เหล่านี้ดีขึ้นแล้วก็เราจะเดินหน้าเพื่อให้เกิดความดีงามในสังคมต่อไป จะได้สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็สร้างความมั่นคงสร้างความสุขให้กับคนในพื้นที่ในจังหวัดลำพูนนะครับ
นอกจากนี้ทางทีมพระกีฬานุปัฏฐากจังหวัดลำพูนนะคะท่านยังบอกว่านอกจากของใช้ที่จำเป็นแล้วหากท่านใดต้องการส่งกำลังใจหรือส่งต่อความช่วยเหลือก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้ที่เพจหริภุญชัยอโรคยาค่ะทีมพระท่านยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะส่วนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้อีกพื้นที่หนึ่งที่มีการปักหมุดมาค่ะคุณผู้ชมเป็นในจังหวัดเดียวกันก็คือเขตเทศบาลตำบลบ้านกลางนะคะเป็นพื้นที่ตั้งของนิคมอุตสาหกรรมนิคมลำพูนค่ะทางทีมเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านกลางก็ปักหมุดมานะคะเล่ามาว่ามีการติดตามตรวจหาเชื้อเชิงรุกให้กับพนักงานโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือจังหวัดลำพูนค่ะกว่า สี่ร้อย คนนะคะโดยใช้ชุดตรวจแบบ เอ ที เค ค่ะแล้วก็มีการแยกคัดกรองผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาส่วนกลุ่มเสี่ยงค่ะก็ให้มีการดำเนินการกักตัวและสังเกตอาการอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่ง นอกเหนือจากนี้ค่ะเป็นภาพการแบ่งปันเติมกำลังใจให้กันนะคะโดยพระและญาติโยมในลำพูนนะคะยังมีอีกพื้นที่หนึ่งค่ะนั่นก็คือในจังหวัดพังงานะคะคุณผู้ชมมีการส่งต่อน้ำใจให้กับบุคลากรด่านหน้าและผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดค่ะผ่านการรวบรวมผักและก็ผลไม้ในท้องถิ่นนะคะ อย่างจุดนี้ปักหมุดมาจากที่จังหวัดพังงาค่ะคุณวินดี้ทีมสภาเกษตรกรจังหวัดพังงานะคะเล่ามาว่าทีมสภาเกษตรในพื้นที่ค่ะช่วยกันรวบรวมสินค้าเกษตรกรรมที่เพาะปลูกกันเองในชุมชนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อาหารแห้งที่มีอยู่ตามครัวเรือนสำหรับประกอบอาหารจำนวน ยี่สิบหก ชุดนะคะส่งมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลตะกั่วป่าค่ะมีตั้งแต่มังคุดลองกองลางสาดสับปะรดนะคะ นอกเหนือจากผลไม้ยังมีพืชผักอีกหลายชนิด ทั้งผักบุ้ง มะนาว หยวกกล้วย หัวปี ฟักทองค่ะ มีไปจนถึงไข่ไก่มะระนะคะ และอีกหลายอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมถือเป็นการส่งต่อน้ำใจ ผ่านพืชผลทางการเกษตรจากชุมชน ถึงบุคลากรด่านหน้าที่ทำงานอย่างหนักในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ ชวนคุณผู้ชมปิดท้าย C-SITE Focus วันนี้ค่ะ ชวนคุณผู้ชมดูการจัดการและฟื้นฟูพื้นที่ป่าชุมชน บนเกาะภูเก็ตกันบ้างนะคะ คุณชลธีช่างเรือนกุลค่ะ นักสื่อสารชุมชนค่ะ ปักหมุดเข้ามาจากชุมชนนะคะ ที่ตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นชุมชนที่มีการจัดการที่ดินและก็สิทธิชุมชนนะคะ จากเมื่อก่อนจุดนี้ค่ะ เคยเป็นป่าเสื่อมโทรม ปัจจุบันป่าชุมชนนี้มีเนื้อที่กว่า สองร้อย ไร่นะคะ คนในชุมชนได้ช่วยกันปลูกป่าแล้วก็ฟื้นฟูทรัพยากร จนทำให้พื้นที่ป่าชุมชนแห่งนี้ค่ะ สามารถสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะคะ โดยวันนี้คุณชลธีรายงานวิธีการจัดการชุมชนค่ะ ส่งตรงมาจากชุมชนโหนทรายทองด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูชุมชนต้นแบบนะครับ ชุมชนโหนทรายทอง ในโครงการส่งเสริมสิทธิชุมชนในที่ดินและทรัพยากร ชุมชนโหนทรายทอง ตำบลรัชดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ
ชุมชนหนองทองมีสองร้อยห้าสิบครัวเรือน
สองร้อยห้าสิบครัวเรือน
ประชากรมีหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดครัวคน
ครับ
ค่ะ ตอสมาชิกในชุมชนเนี่ยมีหลากหลายคือมีศาสนาพุทธ มีอิสลามศาลเจ้าด้วย
มี อ๋อ
ศาลเจ้าแล้วก็ มีการอาชีพ
ก็
อาชีพหลากหลายก็คือประมงแม่ค้าอาชีพออกอวนปูใส่
คือแม่ค้า
อืม
ปูไฟรอบเนี่ยแล้วก็มีอาชีพแกะเนื้อปู
อา
แกะเนื้อปูทำปลา
อา
อืม
เค็มด้วย
อาชีพอาชีพหลักของเขา
อืม
เอ่อความหลากหลายแต่ในชุมชนเนี่ยก็ก็ไปนำสู่กระบวนการเรื่องออมทรัพย์ พี่น้องทำออมทรัพย์ร่วมกันนำไปสู่กระบวนการเรื่องโครงการบ้านมั่นคง
อา
แล้วก็ไปรวมสบู่เรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยของ กระบวนการที่ขับเคลื่อนเรื่องที่ดินกันอยู่ส่งเสริมในการท่องเที่ยวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เหมือนว่าจะจัดการกิจกรรมเรื่องนักท่องเที่ยวเหมือนเอามาสู่ชุมชน ว่าแต่ตอนเนี้ยมันผลถูกผลกระทบกับโควิดหมดทุกเรื่อง
ครับ
การจัดการเรื่องจะทำเป็นระบบเชิงนิเวศท่องเที่ยวเนี้ยเราก็เลยทำไม่ได้เราก็เลยเอางบตรงเนี้ยที่ว่าที่ดินคือชีวิตหรือโครงการส่งเสริมชุมชนในที่ดินและทรัพยากรเนี้ยเราก็ได้งบตรงนี้มา มาดามาทำเป็นเป็นส่งเสริมการปลูกป่า
อ๋อ ปลูกป่า
ค่ะ ค่ะ ป่าชุมชนที่ว่าตอนนี้สมบูรณ์มีสองร้อยไร่ ชุมชนมีเนื้อที่ของชุมชนทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งไร่สามงานแปดสิบตารางวาค่ะได้มีจัดกั้นทุ่นขยะภายในรอบชุมชนโหนทรายทองเพื่อไม่ให้ขยะเข้ามาในภายในชุมชนเพื่อรักสิ่งแวดล้อมในภายในชุมชนด้วย
เมื่อการท่องเที่ยวยังทำไม่ได้นะคะ พวกเขาหันไปปรับเพื่อเลี้ยงปากท้องในด้านอื่นๆนะคะ ทั้งการปลูกป่าแล้วก็การจัดการขยะชุมชนค่ะ นอกจากจะช่วยดูแลสภาพแวดล้อมแล้วก็รักษาความสะอาดในชุมชนแล้วนะคะ ยังเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อรับรองนักท่องเที่ยว ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนค่ะ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ แต่ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ค่ะ ต้องรอให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในภูเก็ตดีขึ้นก่อนนะคะ ถึงจะมั่นใจได้ว่าชุมชนจะสามารถจัดการกับการท่องเที่ยวแบบปลอดภัยได้ค่ะ คุณเจษฎาคุณวันวิสาคะ
อืมครับ
การท่องเที่ยวแบบชุมชนเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่สามารถทำให้พวกเขาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ แต่ตอนนี้ค่ะถึงแม้ภูเก็ตจะเป็น นำร่องพื้นที่นำร่องในการเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ
อืม
แต่ชุมชนเองก็การ์ดอย่าเพิ่งตกนะคะ ต้องตั้งรับแล้วก็มีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายพื้นที่นะคะ ก็ยังตั้งความหวังว่าเศรษฐกิจจะถูกกระตุ้นด้วยการท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างชุมชนที่ปรับตัวได้ดีเลยนะครับขอบคุณครับคุณพลอยธิดาครับ
ค่ะ